ใครหารถกระบะในงบแค่ 300,000 กว่าบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ได้เป็นตัว 2.5 EL นะคะ เป็นรุ่น Caliber นะ เลขไมล์ใช้งานเฉลี่ยต่อปีแค่ 20,000 กิโลและเรทผ่อนดีมากๆ ใครหารุ่นนี้นะคะ สเปคนี้นะ รอชมคลิปเต็มไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 น้องกิ่งมาพร้อมกับรถกระบะในงบเรทราคาแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเลย ใครที่อยากได้รถสวยๆ ปีใหม่เลขไมล์ใช้งานแบบไม่ได้สูงมากนะคะ รอชมกันไปพร้อมๆกันเลยนะ เพราะว่าวันนี้น้องกิ่งคัดรถมาให้แล้ว รุ่นยอดฮิตเจ้าตลาดเลยนะคะ กับคันนี้นะนิสสัน NAVARA 2.5 EL ตัว Caliber นะคะ จะได้เป็นตัว cab สีขาว body สวยมาก ขายดีสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้เพชรยนต์ของเราแทบจะหมดเกลี้ยงในตารางแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีคันนี้เข้ามาเพิ่มให้อยู่นะ เลขไมล์ใช้งานเฉลี่ยต่อปีแค่ 19,000 กว่ากิโลเท่านั้นเลยนะคะ กับรถปี 2019 แถมได้เป็นเกียร์ออโต้อีกด้วย มาพร้อมกับราคาตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาท เราไปชมรายละเอียดตัวรถกันใกล้ๆกันเลยนะคะ กับรุ่นนี้นะเป็นตัวที่ minor change แล้วนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะขายดีใช้ดีใช้ทนเครื่อง 2,500 นะคะ ไฟ daylight มีมาให้พร้อมนะคะ ชุดโคมไฟสภาพใหม่สวยไม่มีละอองน้ำเข้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว กระจังหน้าโลโก้ของนิสสันครอบด้วยโครเมียม แล้วไม่มีชำรุดเสียหายเลย ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครพร้อมใช้งานเลยคันนี้ กับเรทผ่อนนะคะ ใครอยากได้เรทผ่อนแค่ประมาณ 6,000 กว่าก็ต้องยกให้กับคันนี้เลยนะ เพราะผ่อนแค่ 6,600 บาทตลอดสัญญาเลยนะ ตัวล้อแม็กนะคะ จะเป็นขอบล้อแบบเดิมโรงงานที่ติดรถมาเลยนะคะ แบบ two-tone แล้ววงล้อไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาทมา ได้ยาง Bridgestone ด้วยนะ สภาพยางใหม่สวยมากดอกเต็มดอกแน่นค่ะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ส่วนโครงสร้างด้านในก็ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อรับประกันโครงสร้าง ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำและไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ร้านเราอยู่ที่สุวินทวงศ์ 46 และรถคันนี้ก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน อยากมาลองขับ อยากมาทดลองนั่งนะคะ มาหาน้องกิ่งได้เลย อยากได้รถเอาไว้ใช้ในช่วงหยุดยาวนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้นะ ยังพอมีเวลาอยู่แต่ก็ต้องเร่งหน่อยแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวธนาคารเขาจะปิดทำการแล้ว จะไม่ได้มีรถไปใช้ในช่วงหยุดยาวนี้นะคะ และในส่วนกระจกมองข้างนะคะ เขาจะครอบมาให้ด้วยโครเมียมนะ สภาพแบบสวยๆเลย ไฟเลี้ยวแบบเส้นยาวเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว แถมได้เป็นกล้องมุม 360 องศาไปด้วย กระจกติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ แล้วไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย มือเปิดด้านนอกเขาก็มาเป็นแบบโครเมียมนะ ระบบ Smart Entry ด้วย บันไดด้านข้างนะคะ แข็งแรงทนทานสภาพสวยของเดิมติดรถนะ ใหม่สวยมากนะคันนี้ พร้อมใช้งานกับรถปี 2019 เกียร์ออโต้และดูภายในสะอาดสะอ้านเบาะผ้าสีดำแบบกำมะหยี่ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ คอนโซลนะด้านหน้าสีดำสะอาดสะอ้านเลยนะ มีจอ touch screen มาให้เชื่อมต่อกับกล้องถอยมาให้แล้ว ระบบแอร์ก็เป็นแบบออโต้ให้ด้วย โครงสร้างขอบประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ แล้วหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลย ใครสนใจโทรหาน้องกิ่งได้เลยนะ เบอร์โทรโชว์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ติดต่อมาได้ตลอด กับรุ่นนี้เขาจะเป็นแบบแคปเปิดได้นะคะ ตัวรถกว้างนะ นั่งสบายใช้งานกันได้ทั้งครอบครัว เบาะสามารถปรับพับได้นะ มีเบาะรองนั่งมาให้นะคะ มีฟูกรองหลังมาให้เราไม่ต้องกลัวเมื่อยนะคะ แถมแอร์หลังมาให้อีก 2 ช่อง นี่คือรุ่นท็อปของตัว NAVARA เลยนะคะ กระบะแคป 2.5 EL ปี 2019 ผ่านไปแค่ 6 ปีกับเลขไมล์ใช้งานเนี่ยเพียงแค่ 19,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะ ก็ถือว่าใช้งานน้อย ใครจะเอารถไปใช้งานต่อหรือว่าเข้าสวนเข้าไร่เนี่ยมาได้เลยนะคะ โครงสร้างนะตัวคัสซีนะไม่มีรอยเชื่อมรอยเว้านะคะ รถไม่เคยจัดทรงหรือว่าดัดแปลงชิ้นส่วนอะไรใด ๆ เลย ราคา 379,000 บาทนะ พร้อมส่งมอบเลยเครดิตดีอัพยอดจัดได้นะคะ ถ้าอยากได้แบบเงื่อนไขดีๆ ตอนนี้เพชรยนต์เรามีแคมเปญในเรื่องของทั้งดอกเบี้ยยอดจัดไฟแนนซ์นะคะ และอยู่ต่างจังหวัดเราก็สามารถส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเอกสารให้ได้เช่นเดียวกันนะ กล้องถอยนะคะ จะอยู่ตรงที่เปิดประตูท้ายตรงนี้เลยนะคะ นี่สภาพสวยๆค่ะนิสสันนาวาร่านะ รุ่น 2.5 EL กันชนท้ายนะคะ ก็มาในสภาพแบบสวยๆ แบบนี้นะ เป็นคานเส้นตรงๆ ไม่มีรอยบุบรอยยุบหรือรอยชนเลยแม็กไลเนอร์ก็มีมาให้พร้อมนะ ของเดิมติดรถพร้อมใช้งานเข้าสวนเข้าไร่ขนของขนสัมภาระได้แบบชิลๆ สบายๆ นะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ในการใช้งานเนี่ยความทนความถึกแล้วอยู่กับเราได้ทุกสถานการณ์เนี่ยรถกระบะตอบโจทย์นะ และยังเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ที่บอกว่าใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลย ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันต่อเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้เขามีออปชันอะไรมาให้บ้างนะหนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่น้องกิ่งชอบคือของนิสสันเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ไม่กักไม่หวงในเรื่องของออปชันนะ มี cruise control มานะคะ แล้วพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction ให้แล้วเรียบร้อย เพียงแค่แตะเบรกและกดปุ่มสตาร์ทแค่นั้นเองนะ กุญแจเขาจะได้เป็นแบบ Smart Entry Keyless แบบนี้เลยอ่ะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ระบบไฟเครื่องยนต์รวมถึงแบตเตอรี่เราดูแลตรวจเช็คให้ใหม่หมดเลยคือรีเซ็ตใหม่เลยพี่ๆขาอ่ะและยังมี navigator ติดรถมาด้วยนะคะ ดูแผนที่นะ เวลาเราจะไปไหนเดินทางไกลๆ ไม่อยากใช้โทรศัพท์นะคะ ไม่อยากดูมือถือในระหว่างขับขี่ เปิด GPS นำทางได้เลย ระบบแอร์เป็นแบบออโต้ให้แล้วนะคะ เย็นฉ่ำนะ และแอร์เนี่ยแยกใช้งานอิสระซ้ายขวาด้วย เกียร์ออโต้นะคะ มีปรับขึ้นปรับลงเล่นเกียร์ได้เลยนะ นี่คือรถที่อเนกประสงค์ในการใช้งานสุดๆเลย นะกับเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ กระจกเขาเป็นแบบตัดแสงออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟเพดานทุกอย่างติดหมดนะ พรมหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้าน ราคา 379,000 บาท ใครหางบ rate ราคาประมาณนี้อยู่รีบโทรหาน้องกิ่งได้เลยนะ เพราะเรามีคันเดียวในร้านเท่านั้นเลย นิสสันนาวาร่ารุ่นนี้จะเป็นตัวคาริเบอร์นะคะพี่ๆขาอยู่ที่สุวินทวงศ์46 ถ้าอยากจะเข้ามาดูรถเนี่ยมาหาน้องกิ่งได้เลย เปิดทำการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น อ่ะต่อกันเลยนะคะ นี่คือสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ให้ดูอยู่นะ ก็สังเกตดูได้ว่าสภาพเครื่องยนต์แบบเดินเครื่องแบบนิ่งๆนะคะ ไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะ เสียงเครื่องไม่มีหอบ เรามีทีมงานไทยพัฒน์ในการตรวจเช็คให้นะคะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะ ถ้าจะมีตำหนิริ้วรอยตรงไหนบ้างเล็กน้อย เพราะรถของเราไม่ได้ปล่อยขายตามสภาพนะ อาจจะมีเก็บสีบ้างเล็กน้อย แต่ในเรื่องของโครงสร้างกล้าการันตีเลยว่ารถเนี่ยมาในสภาพโครงสร้างเดิมๆนะคะ รอยเม็ดอาร์คนะ สวยๆเรียงกันแบบนี้รถไม่ผ่านการตัดแต่งหรือตัดตอนโครงสร้างมาแต่อย่างใด ในส่วนของฝากระโปรงถ้ามีรอยแกะรอยไขนะ เป็นเรื่องปกตินะคะ บอกเลยสำหรับพี่ๆคนไหนที่ซีเรียสหรือว่ากังวลนะ เพราะบางทีรถเรามีการใช้งานมาก็อาจจะมีหินกระเทาะใส่หรือว่าโดนริ้วรอยขูดขีดบ้างเล็กน้อยนะ มันก็ต้องเก็บงานเป็นเรื่องปกติ แต่โดยรวมสภาพห้องเครื่องแห้งๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือรั่วซึมเลยนะ ทุกอย่าง reset ให้เลย แอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่เพชรยนต์ดูแลจัดการให้ก่อนส่งมอบลูกค้านะคะ รับประกันโครงสร้างมีตรวจ inspection ให้ 274 รายการ ใครสนใจโทรหาน้องกิ่งได้เลย เบอร์นะคะ โทรไว้แจ้งไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ ติดต่อมาได้เรามีแอดมินหลังบ้านดูแล support ให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ฝากไปด้วยกับรถกระบะคันนี้นะคะ ตัวนิสสัน NAVARA Cab 2.5 EL เกียร์ออโต้ปี 2019 ราคา 379,000 บาท ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลย วันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ